งวนแห่งชาติป่าดงระแนง 70 กว่าไร่ แล้วก็ถูกพิพากษาจำคุก 15 ปีครับทั้งที่เขาบอกเขาไปเก็บเห็ดมากินเท่านั้นเอง ขณะเดียวกันคุณจตุรงค์สุขเอียดก็ยังคงแสวงหาความจริงเรื่องนี้ เขาเดินทางไปพบกับหัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าที่ 6 บ้านนาคำน้อย ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ที่เป็นหัวหน้าชุดตรวจยึดในวันเกิดเหตุ และก็เป็นผู้เข้าร้องทุกข์ไว้ที่สภ.ยางตลาดเมื่อ 12 กรกฎาคมปี 2553 นะครับ หัวหน้าหน่วยรักษาป่าคนนี้ครับยืนยันว่าตอนไปพบการโค่นไม้ที่ป่าสงวนแห่งชาติ ไม่พบใครอยู่ในพื้นที่แล้วนะครับ มีเพียงรถจักรยานยนต์จอดอยู่1คัน และก็ได้นำกลับมาที่โรงพัก เพราะว่าไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของ เพิ่งมาทราบภายหลังว่ามีการดำเนินคดี แล้วก็การสอบสวนที่ผ่านมานั้นไม่เคยถูกเรียกไปให้การใดๆ ในฐานะเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ติดตามกับคุณจตุรงค์ครับ
ฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องตลอดวันนี้ทำให้บรรยากาศหน้าศาลจังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้เงียบเหงามีเพียงญาติของนายอุดมและนางแดงไม่กี่คนเดินทางมารอฟังคำขอประกันตัวชั่วคราวอยู่ที่ศาล ขณะที่นับเป็นวันที่2แล้วที่ศาลจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ขอเบิกตัวนายอุดมและนางแดงจากเรือนจำมารอฟังคำวินิจฉัยอยู่ที่นี่ด้วย และเพื่อให้ข้อเท็จจริงกระจ่างขึ้นเราจึงเดินทางไปที่จุดเริ่มต้นของคดีนี้อีกครั้งนั่นคือที่มาของการเข้าตรวจยึดการตัดไม้ทำลายป่าสงวนในเขตป่าสงวนแห่งชาติดงระแนงที่บันทึกจับกุมระบุว่าเจ้าพนักงานป่าไม้ผู้ร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสภ.ยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคมปี 2553 ก็คือนายสุประสิทธิ์ธรรมสาลีทำหน้าที่หัวหน้าหน่วยรักษาป่ากส.6 นาคำน้อย
สวัสดีครับ
นายสุประสิทธิ์ยืนยันว่าเมื่อปี 2553 เขาได้ดูแลพื้นที่ป่าดงระแนงบริเวณที่พบการบุกรุกจริงซึ่งหลังจากได้รับแจ้งข่าวว่าพบการตัดไม้ทำลายป่าในเขตป่าสงวนเป็นจำนวนมากแล้วจึงได้นำกำลังพร้อมกับฝ่ายปกครองซึ่งรวมถึงนายอำเภอยางตลาดร่วมคณะไปด้วย นายสุประสิทธิ์อธิบายว่าเบื้องต้นแม้จะมีการตรวจวัดพื้นที่ความเสียหายได้จำนวน 52 ไร่ตามที่ลงบันทึกแจ้งความไว้ที่สภ.ยางตลาดแต่หลังจากนั้นได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ไปสำรวจความเสียหายบริเวณข้างเคียงอีกจนถึงวันที่ 19 กรกฎาคมพบพื้นที่บุกรุกรวม 4 จุดเป็นพื้นที่ในความรับผิดชอบของกรมป่าไม้ 48 ไร่ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช 28 ไร่ รวมเป็น 73 ไร่แต่ไม่พบหลักฐานใดๆว่าใครเป็นผู้กระทำเจ้าพนักงานป่าไม้จึงไม่สามารถกล่าวโทษกับใครได้แม้จะพบรถจักรยานยนต์จอดอยู่ข้างแปลงที่พบการบุกรุกแต่ก็ไม่มีหลักฐานมายืนยันว่าเจ้าของรถเป็นผู้กระทำการบุกรุกป่าได้คราวนี้มาต่อเนื่องเกี่ยวกับตัวพอการส่งแจ้งความเสร็จทำอะไรต่อไหมครับสำหรับป่าไม้สำหรับของพี่
ก็เป็นเพราะผมส่งบันทึกการตรวจยึดแล้วก็เป็นการเสร็จสิ้นภาระของคณะเจ้าที่
ไม่เกี่ยวกับการดำเนินคดีมีผู้ต้องหาไหมครับที่ไป
ก็ไม่มีครับ
ไม่มีผู้ต้องหา
ครับไม่มี
แต่ทำไมเขาไปจับสองคนนั้นมา
อันนี้ การเป็นมันเป็นการเป็นการสืบสวนสอบสวนหาการผู้กระทำผิดเป็นของไอ้ร้อยเป็นของพนักงานสอบสวนเป็นอำนาจหน้าที่ของพนักงานสอบสวนสืบสวนต่อไป
ครับ ครับ แต่เจ้าพนักงานป่าไม้ไม่ได้เป็นคนแจ้งว่ามีผู้ต้องหาคือสองคนนี้น่าจะเกี่ยวข้อง
ไม่ได้มีครับไม่ทราบนะในบันทึกผมไม่มีไม่รู้เลย
บัน ทึกนี้ก็ไม่มีเกี่ยวกับตัว
ไม่มีเลยครับ
ผู้ต้องหาเลยสักคนเดียว
ไม่มีไม่ได้กล่าวหาใครทั้งหมด
มีแต่ว่าบันทึกว่ามีไม้ล้มอยู่
ครับ
จำนวนเท่านี้กี่ไร่กี่ไร่
ครับเป็นการกระทำผิดพรบนี้เฉยแล้วก็ส่งพนักงานสอบสวน
ครับ ครับ
เพื่อดำเนินการสืบสวนหาผู้กระทำผิดต่อไป
และฉบับนี้เป็นบันทึกการสอบปากคำของพนักงานสอบสวนโดยวันที่ 27 พฤศจิกายน ปี 2553 พันตำรวจโทเทพบดินทร์ทรงหอมพนักงานสอบสวนระบุว่านายอุดมและนางแดงได้เข้ามอบตัวต่อพนักงานสอบสวนหลังจากแจ้งข้อหาว่าทำผิดพรบป่าไม้ไปแล้วผู้ต้องหาให้การปฏิเสธตลอดข้อหา
เหตุการณ์ถ้าเกิดเขา ใช้รถไถก็ว่าเขาไถเขาบุกรุกพื้นที่
ครับ
ผลสร้างแถวถางไป
อืม
ถ้าเขาตัดไม้ก็ว่าทำไม้ไป
ครับ
ครับถ้ามีไม้ไปในครอบครองก็ว่ามีไม้ไปในครอบครองไป
ได้ไปดูที่บ้านของ
ไม่เคยไปเลยครับ
ไม่เคยไปเลย
ครับไม่เคยเลยไม่รู้เพราะว่าผมไม่รู้ไงจะไปได้ไง
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจับสองคนนี้ไปข้อหาตัดไม้ที่พี่ดูแลอยู่เนี่ยนะ
ผมก็ไม่รู้ ครับ ครับตอนจับกุมนะผมไม่รู้เพราะว่ามันไม่มีตัวไงไม่มีผู้ต้องหาอยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุตอนแรก
อืม
ผมก็จับกุมไปแล้วก็ไปส่งที่ร้อยเวรแค่นั้นก็เป็นการจบภารกิจ
ครับ และนี่คือภาพก่อนหน้านี้เพียง2วันที่ทีมข่าว3มิติเข้าไปสำรวจในป่าบริเวณนี้ซึ่งพบว่าโดยรอบเป็นไร่อ้อยและแปลงปลูกมันสำปะหลังเจ้าหน้าที่อธิบายว่าส่วนใหญ่เป็นพื้นที่สปก.ชาวบ้านสามารถทำกินได้ตามกฎหมายแต่เมื่อเลยเข้าไปจะเป็นสวนป่า พื้นที่ตามบันทึกการจับกลุ่มคือ52ไร่โดยพื้นที่กินทั้งหมดนี้จะเห็นว่ามีต้นสักขึ้นอยู่ทั่วไปครับมีไม้บางส่วนที่ถูกตัดทิ้งไว้ยังอยู่ในพื้นที่ครับ ซึ่งสอดคล้องกับข้อสันนิษฐานของเจ้าหน้าที่ว่าผู้บุกรุกตัดไม้ทำลายป่าน่าจะใช้เลื่อยยนต์และต้องใช้คนจำนวนมากจึงสามารถล้มไม้จำนวนมากในพื้นที่กว่า70ไร่ลงได้เพียงแค่วันเดียว
ล้มแบบว่าลักษณะตัดต้นนะครับคือลักษณะคนตัดนี่จะเดินหน้าแบบและผมคิดว่าระดมพลนะ
ครับตัดโคน ครับ
ลักษณะระดมคนจำนวนมาก
ลักษณะเหมือนระดมคนจำนวนมากครับ
ครับได้ว่าทำมาก่อนหน้านี้แล้ว
ครับ
ก่อนหน้าคณะเจ้าที่จะเข้าไป
ครับ
สักวันหนึ่งได้คืนหนึ่งได้
ครับ ร่วมสอบสวนร่วมตรวจสอบว่าใช่ไม่ใช่จริงไม่จริงเป็นนายทุนหรือเปล่าอย่างนี้
มันผมไม่ได้เข้าไปร่วมสอบสวนเรื่องนี้ครับ
ไม่เลยนะครับ
ครับ
อยู่ๆก็คือแต่ทราบไหมครับว่าอยู่สองคนนี้ถูกจับ
ผมก็ไม่เคยทราบเลยครับมาทราบตอนเป็นข่าวนี่แหละครับ
หลังจากนั้นเรากลับออกมาและเดินทางไปที่ศาลจังหวัดกาฬสินธุ์อีกครั้งจนเวลา 17 นาฬิกานายเกษมศรีภูธรน้องเขยของนายอุดมก็เดินคอตกออกมา จนถึงขณะนี้ความเห็นว่าจะให้ประกันตัวนายอุดมและนางแดงหรือไม่ยังไม่มาถึงศาลจังหวัดกาฬสินธุ์ครับตามระเบียบเจ้าหน้าที่บอกว่าจะใช้เวลาภายใน3วันทำการซึ่งหมายถึงวันพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายจตุรงค์สุขเอียดข่าว3มิติรายงาน